เอาไหนมาดูหน่อยซิรถทัวร์ นะครับจารย์ชายอยากให้ผมเล่นนักเล่นหนา นี่ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ยินดีรุ่งเรือง โอ้ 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 เสียใจเลยเอ้า นึกว่าใคร เสียยกนี่เอง โอ้สวัสดีครับ โอ้ อะไรอ๋อมีโชว์มีโชว์ <laughs> นี่ครับเสียยก แต่ก่อนขับรถดำเหมือนกันนะ ไปขนเปลือกทุเรียนนะ รีโมทซะด้วยครับประตู ทุกวันนี้หันมาขับรถทัวร์แล้วครับ โอ้ เจโอนสั่งลุย ยิ้มอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลยยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะ
จากไหนนี่
โอ้ โอ้หวอของแท้ไหมนี่ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้เงาตาแตก
แล้วแต่คนมอง
เดี๋ยว อันนี้มันรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนี่ ฮะ
น่าจะเป็นตัวถัง เชิดชัย แต่รุ่น
ฮะ
ไม่แน่ใจช่วงล่างน่าจะอีซูซุ
ช่วงล่างอีสุ
ด้วยคันหนึ่ง
ไหน มีกี่คันนี่ทีมนี้
สองคัน
สอง
ครับ
ไหนอะอีกคันหนึ่ง
นู่นเลยกลับไปนู่น
กำลังเข้ามาวะเข้ามาไหม
ไปจอดบ้านแล้ว
โอ้ โห อันนี้เครื่องอะไรค่อย
เครื่องสแกนเนี่ยดู
ไปพาไปดูหน่อยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวข้างในกันอู้ล้อ อู้เงา
ตอน50 น็อต
10 น็อตเหรอ อู้ โอ้ลาย โอ้ วีเหรอเครื่องวีเหรอ
ได้6สูบสแกนเนี่ย
หกสูบสแกนเนี่ย
124
อ๋อเท่าไหร่นะ
124
124
420
420โอ้
ดู
อยากฟังเสียงไหม โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย
ยัด
โอ้ โอ้ไอ้โทรหน่อยดิ
เครื่องมาได้ เราได้ลากอยู่
โอ้แบตนี่อะไรบ้างเนี่ย ฮะ
นี่แบตเอแบตเอ
แบตเอ
นี่แบตเครื่อง
แบตเครื่องอู้ก้อนใหญ่แท้
แบต เครื่องเสียงอยู่นู่น
ไหน โอ้ แบตเครื่องเสียง
แบตเครื่องเสียงใช้ลิเธียม
โอ้นี่ อะไรนะ
แบตเครื่องเสียงใช้ลิเธียมแบตลิเธียม
ลิเธียม
ครับ
โอ้ลิเธียม
ก้อนน้อยๆแต่ว่าทน
เดี๋ยว
เงียบ
พาไปดูข้างในหน่อยไป
ครับ นู่น
อันนี้สองชั้นเนาะ
ครับพี่ อันนี้ห้องล่าง
โอ้ภายใน โอ้โห อันนี้ห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องลาก
VIP เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห ช่วยกระดุมหน่อยปลาอ๋อกลางโต๊ะได้ด้วย
ได้ครับ
เอ้ยตรงนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย
ไปกินข้าว
ไว้นั่งกินเหล้าเหรอ
ไปกินข้าว
นี่นะกินข้าวหรือกินเหล้า
กินข้าว
ฮะอู้
ไปเขียนงาน
โอ้ อู้ แอร์เย็นมากเลย
เพิ่งติดเอง
นี่นะ
รถไม่วิ่งมันไม่ค่อยเย็นหรอก
บอกเอาไปกระติกน้ำร้อนด้วย โอ้โห
แอร์บ้าน
อันนี้อะไรตรงนี้อะไรตรงนี้
ไว้นอนแอร์บ้านไว้นอน
นี่นะ
เวลาไปลูกค้าไม่มีห้องให้ก็นอนแอร์
อ๋อนอนตรงนี้เลย
ครับ
ลูกค้านอนได้ไหมนี่
ลูกค้านอนได้
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันเป็นที่วางของมากกว่า
อ๋อที่วางของ
ใช่ครับ
ไปชั้นสองหน่อยดู โอ้แสงโสมนะนี่ โอ้ให้ตายเถอะ อู้ อู้ อู้นี่ครับ VIP
ไปลองเสียง
ฮะ
ไปลองเสียง
ว้าว นี่ข้างบนครับ ลงตรงนี้เลย ปึ๊บ ผมจะเทสเสียงให้ฟังอยู่เหรอ เกียร์อะไรนี่
เกียร์6เกียร์เดินหน้า
6เกียร์เดินหน้า
ใช่แต่ใช้ได้แค่5กันเฟืองเร็วคันนี้
อ๋อ
2 3 4 5 6เกิน90
ภายในทำใหม่หมดเลยเหรอ
เอาไปให้
ฮะ
พี่อะไรนะ
พี่เลย
พี่ต้นกล้าเยี่ยมเยี่ยมเขียน
อ๋อเหรออ๋อ เอ้ power เหรอตรงนี้เครื่องเสียงทำที่ไหนนี่
เครื่องเสียง
นี่ห้องอะไร
ห้องนอน
อันนี้ห้องนอน
ครับ ห้องนอนคนขับ
สุดยอด ขับสองคนป่ะ
กับคนเดียว แล้วแต่งานแล้วแต่งาน
ขับคนเดียว โอ้ นี่มิก นี่อะไรสวิตช์
ครับ
เครื่องเสียงต้องมีเครื่องตนต่างหากไหมหรือไง
ไม่แยกได้ห้องบนห้องล่างตู้นอก
โอ้ อ๋อโชว์แล้วเครื่องเสียงเยอะ โอ้โหดอกเท่าไหร่นี่
ดอก10ข้างบนดอก10
ดอก10อู้ อ้าวช็อตเหรอ
เน็ตหมุนเน็ตหมุน
เน็ตโอ้ตายแล้วเน็ต โอ้ โอ้ เออเออเออ โอ้ จัดจัด นี่มีไฟเทคด้วยครับ เมีจอดูหนังด้วยครับ โอ้ โอ้ ก็จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว ให้เสยกทิ้งเบอร์โทรไว้ครับใครจะจ้างครับ ลองดูนอกดูดิ เองต้องมาเต้นด้วยนะหยก โย่ เออ โอ้สวยนะคันนี้สวยมากเลย โอ้ อันนี้อะไรหยกเบรกมือป่ะ
เบรกมือครับอันนี้ล็อกเบรกอันนี้ทิ้งท้ายอันนี้ยกท้ายอันนี้ยกหน้า
ฮะ อู้เฮ้ยยังไงนะ อ๋อยกได้ด้วยเหรอ
อ่ะดูที่ตูดดูที่ตูด ดูบางคน
อ๋อทุ่งลมป่ะนี่
ล
ยกล้อได้ไหม
งแล้วนะ
ยกล้อได้ไหม
ยกได้
ไหนยกล้อให้ดูหน่อย ไหนอ่ะ อ๋อขึ้นเหรอ อ๋อ ถุงลมนั่นนี่ ระบบถุงลมใช่ไหมนี่ช่วงล่าง
ใช่ ลงช้าหน่อยเขาเป็น
โหลดได้ครับโหลดเท่ๆได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาเสี่ยหยกไปล่องหน่อยครับ ให้เสี่ยหยกขับให้ดูหน่อย
เริ่มลอยแล้ว
นี่ท้ายยกเลยเหรอ
ยกเลย
แล้วเวลาขับท้ายยกหรือว่าต่ำ
ไม่ครับปกติ
ขับปกติต่ำๆเลย
มันจะมีทิ้งมียกแต่เวลาขับปกติ เวลาลงปั๊มไม่พ้นมันกดเครื่องแหบ
อ๋อ
หน้ามันยาวตูดมันยาว
อันนี้เวลาเรายกนี่ ยกหลบพวกอะไร
เวลาลงเนินลงปั๊ม
ลงเนินเหรอ
ขึ้นปั๊มลงปั๊ม
อ๋อ ท้ายมันก็กดเนาะเวลาขึ้นปั๊มอ่ะเราต้องยกก่อน
ใช่
แล้วนี่ทีมไหนนี่
ไม่รู้คนสุรินทร์
นี่เดือนหนึ่งรับงานกี่ครั้งนี่
อย่างไม่ค่อยมีงานก็10 กว่าวัน
ฮะ
10 กว่าวัน
โอ้
3-4 งาน
3-4 งาน
ใช่
3-4 งานอยู่ได้เลยเหรอ
มันก็อยู่ไม่ได้แต่มันไม่มีเนาะหน้าฝน
อ๋อ อย่างจากสุรินทร์ไปเจ้าลาวนี่เท่าไหร่
แล้วแต่นอนคืนหนึ่งนอน2 คืน
อ๋อ 30,000ไหม
30,000ขึ้น
30,000ขึ้น
ใช่
โอ้ดีเลย รับงาน เดือนหนึ่งรับงานแค่ไม่กี่วันก็อยู่ได้นะ คันนี้ราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม
ไม่แน่ใจทำหมดมาเยอะ
เท่าไหร่กี่
ทำเครื่องทำภายนอกทำภายในโอ้เกินครับ
ล้านกว่าไหม ล้านกว่าไหม 2 ล้าน
ใช่ ถ้าเขาขายกันก็น่าจะมีล้านแปดขึ้นอ่ะ
ประกันชั้นหนึ่งเหรอ ชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
ครับชั้นสามครับชั้น
ฮะ
สามพอ
ชั้นสามพอ
ไปหนึ่ง70,000 บาท
ประกันชั้นหนึ่ง70,000อู้ โอ้70,000เลยเหรอ70,000ต่อปีเต้
ครับนี่ดูเวลามันขึ้นสุดโคตรเดือ
<laughs>
เหมือนรถไถอ่ะ
เออ ไหนลงนี่ลง โอ้ลงช้าเนาะขึ้นช้าลงช้า
ต้องใช้เวลาลองนิด
อู้ เหมือนไฟยูดีเลยเนี่ยใช่ไหม ไฟยูดีวะนี่ ใช่เปล่าไฟยูดีป่ะ
ไฟใช่พี่
ยูดีเนาะ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่ครับ
ไฟวอลโว่ไม่ใช่หรอวอลโว่ตัว
วอลโว่เออวอลโว่วอลโว่
ครับวอลโว่รุ่นก่อน
น่าจะเป็นไฟวอลโว่ เอาเดี๋ยวผมจะพานั่งกับเสี่ยหยกครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ